ทุบ สะพานเก่าทิ้งนะครับ สวัสดีครับผมอยู่ที่คลองวัดบางพุทโธนะครับตรงทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีนะส่วนหนึ่งนะครับที่เขาปิดถนนเส้นเก่านะครับแล้วก็เปิดถนนเส้นใหม่วิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บางส่วนสะพานที่ผมเห็นเนี่ยเขาทุบทิ้งเลยนะครับแล้วก็คิดว่าจะเริ่มสร้างกันใหม่นะครับผม ตรงสะพานที่ตรงวัดบางพุทโธนะครับเขามีการทุบแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะสร้างกันใหม่นะครับเนี่ยมีการ ทุบแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้คือถนนที่เปิดใหม่นะครับ ตรงนี้ถนนที่เปิดใหม่นะครับแล้วตรงจุดนี้ก็คือสะพานเส้นเดิมกับถนนเส้นเดิมนะครับ ตอนนี้ตรงคลองบางพุทโธเนี่ยนะครับ ได้มีการ รื้อสะพาน ออกหมดเลยนะครับ ผมคิด ไม่รู้ว่าเขาจะรื้อ ออก ทั้งฐานรากหรือเฉพาะแผ่นพื้นสะพานนะ เดี๋ยวเรามาติดตาม กันต่อไปนะครับตรงนี้คือคลองบางพุทโธตรงนี้ก็ทางเข้าอบต.บางพุทโธแล้วก็วัดบางพุทโธอยู่ตรงนี้นะครับ ผมลองมาเดินดู สะพานตัวใหม่นี่นะครับ ก็มีความกว้างมากกว่าสะพานเดิมเยอะเลยนะครับ ก็คงเป็นที่ทราบแล้วล่ะว่า สะพานเดิมเนี่ยมันมีความกว้างไม่พอกับการขยายถนนนะครับก็เลยจะต้อง ทุบและสร้างกันใหม่นะ ตรงนี้ถ้าผมเดาก็จะประมาณ15 เมตรนะครับเพราะว่ามันมีแผ่นแพร่งนะครับเท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 4 15 16 17มีแผ่นแพร่งทั้งหมด17แผ่นแผ่นละประมาณ1 เมตร ก็ประมาณ17 เมตรนะครับตรงฝั่งโน้นเนี่ยความกว้างไม่เพียงพอนะครับ โอเคครับก็พอได้บทสรุปว่า สะพานตัวเดิมเนี่ยความกว้างมันไม่รองรับกับ ถนนเส้นใหม่ที่เขาขยายออกไปเนี่ยนะครับ ก็ต้องรื้อออกแล้วก็ทำการสร้างสะพานใหม่ให้มีความกว้าง ประมาณ17 เมตรเท่ากับสะพานที่เขาขยายใหม่นะครับ จริงๆสะพานยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะ ผมมั่นใจว่าสะพานยังแข็งแรงเหมือนเดิม เพียงแต่ว่า ความกว้าง มันยังไม่พอนะครับต้องขยายนะครับผม สะพานใหม่ ตรงนี้เป็นสะพานใหม่แล้วผมก็มายืนอยู่กลางแม่น้ำเลย ผมยืนอยู่กลางคลองบางพุทโธเลยนะครับ ผมยืนอยู่กลางคลองบางพุทโธเลยผมชอบ การท่องเที่ยวผจญภัยแบบนี้มากเลย มีปลาหรือเปล่านะ ถนนเส้นเดิมนะครับ ถนนเส้นเดิมกำลังจะถูกปรับปรุงให้ มี ความแข็งแรงความกว้าง และความเรียบมากกว่าเดิมนะครับเพราะเป็นถนนคอนกรีตตรงส่วนนี้ก็ต้องเป็นสะพานตัวใหม่ เพื่อรองรับความกว้างของการจราจร แบบใหม่นะครับโอเคแล้วก็รถไฟทางคู่ของเราก็วิ่งอยู่ตรงนี้เด่นเป็นสง่าที่จังหวัดลพบุรีครับ สวัสดีครับ